Corridor บาง corridor ก่อน ให้มันไปได้ เช่น corridor อย่างคุยกับพี่โจ้ไว้นะไอ้เลียบด่วนเงี้ย แล้วก็เชื่อมรถไฟฟ้าสีเหลืองสีชมพูพัฒนาให้ดี อย่างน้อยให้คนเป็นทางเลือกในการออกมาได้ หรือฝั่งธนผมว่าแถวมีที่เยอะ ผมว่าเป็นรูปแบบที่น่าจะ สนับสนุนการเดินทางในกรุงเทพดีกว่า ส่วนระยะยาวเรื่อง ขี่จักรยานให้ทั้งทั้งเส้นทางเนี่ยอาจจะต้องค่อยไปค่อยไป
ไม่ได้เป็นจริงในสี่ปีนี้ สำหรับพี่ฮาร์ทเองเนี่ยจะไม่ประหลาดใจเลย ถ้าความฝันของเราเนี่ยจะไม่เป็นจริง มันจะดีแค่ไหน ถ้าเราสามารถเดินทางจากมุมหนึ่งของสี่ไปบางขุนเทียน โดยใช้คลองเหล่านี้ ถ้าทุกคนเข้าใจซึ่งกันและกัน ชาวบ้านหลายคนอาจจะไม่ยอม เพราะเขาใช้มอเตอร์ไซค์นะฮะ ซึ่งตำแหน่งของธกสเนี่ยเขามีทางเข้า และออกไม่ไม่ได้บอกจะบังคับให้วิ่งกัน ให้ฝากมาให้ท่านผู้ว่าช่วยพิจารณานะครับ เลียบทางรถไฟ ตรงไหนมีทางรถไฟทางด่วน นะครับใต้ทางด่วนซึ่งมีพื้นที่เยอะ เอามาทำเป็น
เมื่อสองเดือนที่แล้วนะครับ รัฐสภาอังกฤษ ได้นำเสนอกฎหมาย
หลายรูปแบบมากเลย ซึ่ง ผมเห็นแล้วพี่ฮาร์ท ซึ่งจริงๆมันมีคนที่สามารถใช้ได้อยู่จำนวนมากนะครับ แต่อาจจะยังติดขัดด้วย ด้วยติดขัดด้วยความที่เขายังไม่เคยรู้ หรือเนี่ยหลายๆท่านอาจจะไม่คิดว่าพวกผมจะใช้ชีวิตแบบนี้กันได้
อยู่ในนั้นประมาณ แปดพัน คน ซึ่งเป็นผู้ที่สนใจด้านสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ
ทำใบขับขี่จักรยาน เมื่อ แปดสิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยมันเคยเกิดขึ้นตอน สองสี่เจ็ดแปด แล้วก็เมื่อปี ห้าแปด กทมเคยจะดึงเรื่องนี้ขึ้นมา แล้วก็เงียบไป ผมว่าเรื่องของการทำใบขับขี่จักรยานมันดีตรงที่ว่า ถ้าคนที่มาสมัครใบขับขี่เนี่ย จะต้องมีการอบรม มันไม่ได้เหมือนกับการขี่ครับ เป็นวิดีโอแนะนำทำเป็นคู่มือการสอนแนะนำในการ ทางเชื่อมระหว่างระหว่างระหว่างแม่คลองแม่น้ำต่างๆนะฮะ
นี้มาใช้เยอะนะครับ ที่ที่เคยมีอย่างเทศกิจเนี่ย เคยมีรถตรวจการเป็นเซกเวย์นะครับที่สิบสิบห้ามีครับ
อ๋อเหรอฮะ อ๋อเทศกิจเคยขี่เซกเวย์
เซกเวย์
What happened เกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็ขี่ได้ครับขี่ได้ไม่ล้ม
ยังมีอยู่ไหมฮะ
ตอนนี้เหลืออยู่สามสี่คันจะเปลี่ยนภาพพจน์อาจจะ ให้เทศกิจเนี่ยใช้ล้อเดียวหรือเซกเวย์เข้าชุมชนไปมีความปลอดภัยไปอะไรอย่างเงี้ยน่าจะได้ชนิดใหม่ได้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของเด็กๆ ซึ่งอย่างที่พี่อาร์ตบอกลานคนเมืองก็อาจจะ วันหนึ่งอาจจะให้ทางกองกีฬาของผมมาช่วยสอนเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะครับแถวๆนี้
แคบๆอย่างนี้เลี้ยวได้พี่ไม่ได้
ไม่ได้
อ่า
เอาอีกทีนะฮะ
เบรกใช้ไงคะเอนไปข้างหน้าเหรอคะ
เบรกก็เอง
ขับได้ขับได้ที่กี่ชั่วโมง
อ่ามันมีหลายรุ่นนะฮะ รุ่นบางรุ่นก็ขี่ได้เร็วเอาหกหมื่นบาท อ่าชาร์จทีนึงเนี่ยขี่ได้ไกลราวๆห้าสิบถึงเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ speed แต่ speed ที่พี่ฮาร์ทขี่แล้วรู้สึกปลอดภัย ฝึกอยู่ประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับบางคนถอยหลังได้ด้วยนะฮะ
อืม
แต่ผมทำไม่ได้ เสียดายวันนี้คนที่ขี่ถอยหลังเป็นเขาติดธุระมาไม่ได้ฟรีก็เล่นครับ
ครับ
ทุกท่านผู้ว่าบอกมาเลยครับสัปดาห์ไหนเนี่ย
พี่เบิร์ดก็ยอมไปป่ะพี่เบิร์ดก็ยอมไปด้วยป่ะ
อะไรนะ ไปสิครับ
โอเค
ต้องไปสิครับเบิร์ดกับฮะ
เดี๋ยวต้องถามต้องลองถามโดนดูครับเอาเลยครับ
ได้ครับ ก็ สวัสดีครับเพื่อนๆสื่อมวลชนท่านชัชชาติได้รู้จักกับเพื่อนที่ผมนำมาในวันนี้นะครับ
ครับ
แถวหน้าเนี่ยคือจักรยานสองล้อนะฮะ
อ๋อครับสวัสดีครับ
พี่เจี๊ยบพี่ต่ายแล้วก็น้องหม่องคุณ คุณโล่นะฮะคุณโล่เนี่ยดูผมขี่ล้อเดียวเพราะว่าบ้านผมแล้วก็บ้านกิ๊กเอ้ยบ้านแม่ยายอยู่แถวนั้นนะครับ นี่โอ้โหนี่แหละ อาจารย์ไปแล้วครับ คนนี้เก่งครับ ดูเป็นเยี่ยงห้ามเอาอย่าง ความสามารถเฉพาะตัว Do not try this at home.
อ๋อขึ้นได้ใส่ขาเทียมมาเหรอ
เอาขี่แบบธรรมดาครับน้องแซคแบบคนทั่วไปขี่
แล้วก็เบรกได้ไงน้ำหนักขึ้นหลัง พี่อาร์ตลองอ่ะพี่อาร์ตดูพี่อาร์ตดู
ตัวไปข้างหน้าก็เร็วถ้าจะเบรกก็เอ็นไปข้างหลัง
อ๋อถ้าโน้มโน้มหน้าเร็ว ใช่ไหมลูกถ่วงถ่วงน้ำหนักหน้าเร็วถ่วงน้ำหนักหลังช้า พี่อาร์ตจะชอบมาก อ่าแล้วพวกสกูตเตอร์ขี่ไหมไปดูหน่อยไป
อันนี้แบบช้าๆนะฮะแบบ walking
แล้วมอเตอร์ไซค์ฟ้า ท้าทายหรือเปล่ามา ไปขี่บนถนนใช่ไหมครับ
ขี่บนถนนบนถนนบ้างฟุตบาท
ถนนฟุตบาท ฟุตบาทต้องช้าๆนะ นี่ก็ไปใส่ไหมต้องใส่ขาเทียมสอง
เอาน้องซิกแซกเราเป็นส่วนหนึ่งของ micro mobility การเดินทางแบบไมโครที่จะเชื่อมนิยามของ micro mobility หน่อยแล้ว น้องพึ่งน้องพึ่งน้องต้น
พี่อาร์ตจะใช้ล้อเดียวไฟฟ้าแล้วก็จะมีกลุ่มที่ใช้จักรยานใช้พวกสกูตเตอร์ซึ่งก็เป็นการเดินทางทางเลือกนะฮะจริงแล้วมันก็เป็นระบบที่มาเสริมกับระบบหลัก
ใช่ครับ เขาเรียก micro mobility
ไมโครก็คือจุดเล็กๆ mobility คือความความคล่องตัวก็เป็นความคล่องตัวแบบเล็กที่มาเชื่อมต่อกับระบบใหญ่เช่นอาจจะขี่จักรยานไปขึ้นรถไฟฟ้า หรือไม่ก็ขี่พวกสกูตเตอร์ไปจ่ายตลาดอะไรบ้างเงี้ยครับ
ใกล้ๆ
แล้วก็เป็นแนวทางหนึ่งที่อยู่ในนโยบายเราว่าเราจะทำระบบเส้นเลือดฝอยเชื่อมโยงก็จะมีแนวทางพัฒนาบางเส้นทางขึ้นมาก่อนเพื่อให้เป็นเส้นทางตัวอย่างเช่นเลียบด่วนอาจจะมีซึ่งมีแนวรถจักรยานอยู่แล้ว ก็จะดูว่าจะไปเชื่อมโยงกับพวกรถไฟฟ้าอย่างไรเช่นมีที่จอดรถตามสถานีรถไฟฟ้า
อืม
มีจุดที่สามารถเชื่อมโยงได้หรือว่าการให้เอารถ เหล่านี้สามารถขึ้นไปบนรถไฟฟ้าได้ขึ้นบนรถเมล์ได้ก็ผมว่าพอเรามาเจอผู้ที่ใช้ประสบการณ์จริงก็จะมีปัญหาต่างๆช่วยกันมาแจ้งนะก็เป็นนิมิตหมายที่ดีและท่านสานนท์เองท่านรองสานนท์ก็เองก็เป็นคนที่ใช้จักรยานประจำ ก็
พูดเรื่องคลองนะคลอง
โอเคแล้วท่านที่ฮะก็แนะนำว่าจริงแล้วทางเดินริมคลองก็เป็นจุดหนึ่งที่เชื่อมโยงได้ดีเพราะว่าคลองเนี่ยมันจะมีสะพานลอดก็จะไม่ติดไฟเขียวไฟแดงจะไปได้สะดวกอย่างผมใช้ประจำก็คลองแสนแสบ
อืม
ก็จะมีจุดที่อาจจะต้องเพิ่มเส้นทางบ้างเช่นหน้ามสวประสานมิตรซึ่งทางมันยังขาดอยู่เพราะความเชื่อมโยงนี้จะทำให้การเข้าถึงและการเดินทางสะดวกขึ้นก็ซึ่งจุดมุ่งหมายหลักของเราสุดท้ายคือการใช้รถยนต์ที่น้อยลง มาแล้วก็ทำให้เกิดความคล่องตัวมันก็เป็น micro mobility บวกกับ macro macro คือภาพใหญ่ก็พวกรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยมารวมกับไมโครก็คือการการเส้นเลือดฝอยที่เสริมไปนั้นผมว่าก็ได้เครือข่ายกลุ่มนี้มาก็ดีครับจะทำให้เราเข้าใจปัญหาแล้วก็สามารถตอบโจทย์ของคนเมืองได้ดีขึ้นแล้วก็มันอาจจะเป็นการเดินทางทางเลือกอ่ะคือไม่ได้หวังให้ทุกคนใช้การเดินทางนี้มันอาจจะเหมาะกับบางคนแต่อย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเสริมกันแล้วก็ทำให้เมือง
อืม
สะดวกมากขึ้นครับ พี่ท้ามีอะไรเสริมไหม
ผมดีใจครับที่นี่เป็นครั้งแรกที่ผู้บริหารกทมให้ความสนใจกับ Micro Mobility ผมพยายามเรื่องนี้มาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วครับท่านผู้ว่า
ครับและอีกอย่างหนึ่งผมว่า micro mobility นี่ก็ดีคือว่าพี่ฮาก็จะเห็นปัญหาอื่นของเมืองด้วย
เย่
ไม่ใช่แค่เห็นเรื่องการเดินทางแต่จะเห็นว่า
ใช่ใช่ใช่
จุดนี้มีขยะจุดนี้มีฟุตบาทที่ไม่ดี
ใช่ใช่
ก็สามารถเป็นเป็นเหมือนกับคนช่วยแจ้งเหตุ
ใช่ครับถูกต้อง
ด้วยเพราะว่าเขาก็จะเดินอยู่บนฟุตบาททางเท้าเห็นการก่อสร้างที่ไม่เสร็จอะไรเงี้ยมันก็ถ้าเกิดเราอยู่บนรถอาจจะไม่เห็นปัญหาพวกนี้แต่พอลงมาเดินติดกับดินเนี่ยก็จะเห็นปัญหาพวกนี้มากขึ้นก็จะเป็นเครือข่ายที่ช่วยแจ้งเหตุกทมเข้ามาด้วยครับซึ่งพี่ฮาก็ได้แจ้งมาหลายจุดนะแถวบางบัวแถวอะไรอย่างงี้ครับ
ถูก
โอเค
ขอบคุณมากครับผู้ว่า
ขอบคุณครับเดี๋ยวไปดูต่อนะโอเคประเด็นต่อมา
ขอเชิญทุกคนที่ลานคนเมืองครับ
เดี๋ยวก็จะถามอีกสองเรื่องเรื่องอื่นครับ
เมืองเกิดมี
อ๋อไม่นะไม่ไม่คืออย่างนี้
ภูมิใจไทยเขาก็หาว่าแบบ
ถ้าเสียงผมเหรอ
เราแบบ
ไม่ไม่ไม่เลย
เอามา
ไม่ไม่ครับคืออย่างนี้อย่างนี้คือคือไอ้เรื่องเปิดกัญชาเสรีเนี่ยเรารู้ทุกคนรู้ร่วมกันนี่แต่ถามว่าหน้าที่กทมคืออะไรก็มีสองส่วนเรื่องสาธารณสุขกับเรื่องการศึกษาถูกไหมแล้วก็ให้เจ้าที่เราเนี่ยทำให้ทั้งสำนักการแพทย์อนามัยไปตรวจดูข้อมูลว่ามีอะไรเขาก็มารายงานนั่นเองว่ามีเขตอย่างนี้เกิดขึ้นไม่ได้โจมตีเลยผมว่าเรายินดีปฏิบัติตามกฎหมายทุกอย่างฮะแล้วอย่างที่บอกผมอาจจะอาจจะออกข่าวไม่ชัดเจนเราก็ยังไม่ได้พิสูจน์ถึงขนาดที่ว่า การเสียชีวิตเนี่ยเกิดจากกัญชาร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าแต่มีรายงานว่าคนนี้สูบกัญชาเข้ามาแล้วมาเสียชีวิตเขาก็รายงานอย่างนี้เพราะไม่ได้ไม่ได้เป็นการหาเสียงดิสเครดิตทางการเมืองเลยเพราะว่าเราปฏิบัติตามกฎหมายอยู่แล้วครับแต่แค่ว่าในฐานะหน่วยปฏิบัติเนี่ยเราก็ต้องมีเรื่องเราต้องแจ้งเตือนถ้ามีเหตุแล้วเราไม่แจ้งเนี่ยผมว่ามันเหมือนกับเราก็ไม่ได้บอกข้อเท็จจริงให้คนระวังไง
ค่ะ
งั้นพอเราเตือนปุ๊บเนี่ยผมว่าคนเขาจะระวังขึ้นแต่คนจะสูบเขาก็สูบแหละเขาก็ไม่ได้มีอะไรใช่ไหมมันก็ทำตามกฎหมายแต่ว่าเราไม่ได้ดิสเครดิตใครเลยเพราะว่าผมว่ากระบวนการอนุมัติกัญชาเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องมานานเราก็รู้อยู่แล้ว
ค่ะ
นั้นเราในฐานะที่เราเป็นฝ่ายปฏิบัติเราก็แค่แจ้งเหตุนะแล้วผมก็ไม่ได้ไม่ได้ว่าดิสเครดิตใครนะเพราะก็อย่างที่บอกก็บอกข้อเท็จจริงซึ่งเราเองก็มีคนรายงานมาส่วนรายละเอียดก็เดี๋ยวให้สำนักแพทย์เขาแถลงเพิ่มเติมมั้งว่าสุดท้ายเป็นยังไงก็ถ้าเกิดความเข้าใจผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะแต่ว่าอันนี้คือที่เขาแจ้งมาส่วนการศึกษาเนี่ยมันก็เกี่ยวเนื่องว่าเด็กอาจจะมีผลเพราะว่าเด็กเนี่ยเป็นส่วนที่ละเอียดอ่อนต่อเรื่องกัญชาถูกไหมงั้นถ้าเกิดเงี้ยเราก็ต้องเฝ้าระวังสำนักการศึกษาเราผมว่าเราก็ทำตามหน้าที่อ่ะถ้าเรารู้เหตุสี่เคสแล้วผมไม่พูดนี่นะ
จะโยงไปเป็นเรื่องการเมือง
ผมว่ามันก็ผมก็มีรู้สึกผิดเหมือนกันนะว่าเออถ้าเรารู้แล้วเราไม่พูดเนี่ยเพราะอย่างน้อยมันก็อาจจะเตือนใจคนได้ว่าเฮ้ยต้องระวังเหมือนกันนะมันมีทั้งข้อดีแล้วมันก็มีข้อเสียด้วยบางจุดน่ะนั้นก็ต้องทำความเข้าใจนั่นเองครับงั้นต้องไม่มีการดิสเครดิตใครครับรับรองแล้วผมก็ยังไม่ทราบว่าจริงแล้วพูดไปใครจะเสียเครดิตเพราะว่ามันเป็นข้อเท็จจริงอ่ะแล้วผมว่าทุกท่านก็ช่วยกันเต็มที่เรื่องนี้ครับ
อาจารย์เห็น
ได้มีการหารือกับสาธารณสุขหรือยังคะ
คุณสุภชัย
ผมว่าทางผมไม่ได้หารือสาธารณสุขแต่เข้าใจว่ามีสาธารณสุขมีขอข้อมูลมาทางสำนักการแพทย์ครับก็ให้ข้อมูลไปตามตรงแล้วก็เรื่องชันสูตรเดี๋ยวผมว่ารอให้ทางสำนักการแพทย์เขาแจ้งอีกทีหนึ่งครับ
เห็นบอกว่าจะเตรียมร่างจะประกาศแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
มีรายงานได้รายงานเพิ่มเติม
นะ
ในเรื่องโรงเรียน
นะคะว่าสาเหตุการเสียชีวิตจากการเสพกัญชา
ยังยังไม่ได้มียังไม่ได้คุยกันเลยครับเมื่อวานคุยตอนบ่ายก็ยังไม่มีข้อมูลออกมาครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ผมว่าคงเน้นน่ะคือจริงแล้วอย่างที่บอกเรานั้นมีหน้าที่ดูแลลูกเขานะสาธารณสุขประกาศมันอาจจะไม่เฉพาะเจาะจงเหมือนกับคือเราอาจจะประกาศสาธารณสุขมาย้ำอีกทีก็ได้ก็ไม่เป็นไรครับก็คือแต่อย่างน้อยให้ครูนักเรียนพ่อแม่เข้าใจนะก็อย่างที่บอกประกาศสาธารณสุขเองอาจจะมีแต่ว่าไม่ได้ไม่เฉพาะเจาะจงสำหรับนักเรียนหรือไม่ก็คือเขาบอกอาจจะไม่ให้นักเรียนสูบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเสพอะไรเงี้ยก็ไปดูครับถ้าเกิดประกาศแล้วเราอาจจะขออนุญาตเอาประกาศท่านมาประกาศซ้ำในเฉพาะที่ส่วนเกี่ยวเกี่ยวข้องกับนักเรียนก็ได้ก็ช่วยช่วยกันนะผมว่าไม่ได้มีอะไรเลยผมว่าสุดท้ายทุกคนก็มีเจตนาดีทั้งหมดนะฮะทั้งสาธารณสุขทั้งกทมที่เราเจตนาดีอยากจะดูแล หน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเรื่องการเมืองอะไรทั้งสิ้นนะผมก็ไม่ได้ไปเอ่อต้องไปแข่งขันกับใครทางการเมืองนะแต่เรามีหน้าที่ในการดูแล
ค่ะ
ไอ้ในส่วนรับผิดชอบครับ
อาจารย์ก็ ผู้ว่าก็ทำหน้าที่ผู้ว่า
ใช่ก็คืออย่างที่บอกเราดูแลสองส่วนการแพทย์กับการศึกษาซึ่งก็เอาข้อมูลมาแจ้งแต่ส่วนรายละเอียดเนี่ย คือไอ้ที่บอกว่าเสียชีวิตคือว่าเขาสูบกัญชามาแล้วก็เสียชีวิตใช่ไหมนั่นคือนั่นคือเหตุข้อเท็จจริงแต่ไอ้การพิสูจน์ว่าเสียชีวิตเพราะสูบกัญชาเยอะไปหรือเปล่าเนี่ยข้อมูลก็ยังไม่ได้ออกมาตรงนั้นแต่มันมีมีการรายงานว่าเหตุการณ์เป็นอย่างนี้ครับ
แบบมีอารมณ์แบบมีความรู้สึก
อ๋อครับก็ขอโทษถ้าเกิดทำให้เขาก็ได้ผิดก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะแล้วก็ผมว่านี่ไม่ได้เป็นเรื่องการเมืองทั้งสิ้นนะเป็นแค่เราเป็นผู้รับผิดชอบเรารายงานข้อเท็จจริงถูกไหมอย่างที่บอกอะก็ในเมื่อหน่วยเขารายงานมาเราก็รายงานต่อใช่ไหมเพราะว่าผมว่ามันก็เป็นข้อเท็จจริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมว่าข้อดีคือมันทำให้คนระวังตัวขึ้นนะครับงั้นก็คนที่ไม่เคยสูบก็อาจจะต้องถ้าจะสูบก็ต้องไป
ฉุนเฉียว ค่ะ
ดูให้ดีหรือไปเสพหรืออะไรเงี้ยนะแล้วก็ทำตามกฎหมายที่ที่เกี่ยวข้องแต่ถ้าเราบอกว่าไม่มีเหตุการณ์เลยทุกอย่างปกติอย่างเงี้ยมันก็ไม่ตรงกับที่เราได้ข้อมูลมาแต่ว่าไม่มีเรื่องการเมืองครับยืนยันนะฮะเพราะว่า
มีกระแสตีกลับมาอย่างนี้อาจารย์ยังจะเดินหน้าให้โรงเรียนปลอดกัญชาเหมือน
อยากให้
อ๋อก็น่านี่กำลังให้ร่างอยู่ครับว่าจะร่างยังไงให้เหมาะสมครับ
เดิมไหมคะ ค่ะ
กระแสตีกลับยังไงนะ
เอาเอาไปอ้างอิงเรื่องการเมืองหาเสียงอะไรอย่าง
อ๋อไม่ได้หาเสียงเลยครับมันมันผ่านเวลาหาเสียงมาแล้วฮะแล้วก็เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับผมคิดว่าเรื่องกัญชาปลอดกัญชาโรงเรียนผมว่าหลายฝ่ายก็ตอบรับดีนะ ผมว่าอย่างน้อย อาจจะช่วยเตือนอ่ะให้ให้หาข้อมูลให้ดีขึ้นตัวครูเองใช่ไหมผมว่านี่อาจจะไม่ถึงนักเรียนนะครูเองก็ต้องระวังนะเพราะครูอาจจะไปเอ่อกินกัญชาอะไรที่ไหนมาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นไอ้ระเบียบมันอาจจะรวมถึงครูถึงคนปฏิบัติอยู่ในโรงเรียนด้วยครับก็ให้ท่านรองวิดาร่วมกับรองสานนท์ช่วยกันร่าง ตรงนี้อยู่ครับมันว่าก็เป็นเรื่องธรรมดาถ้าเกิดก็ไม่ต้องเรียนกราบเรียนตรงว่าไม่ได้มีเจตนาทางการเมืองเลยครับเจตนาจะดูแลพี่น้องประชาชนแต่ถ้าถ้ามันไปทำให้เข้าใจผิดก็ต้องขอ กราบประทานโทษผู้เกี่ยวข้องไว้ด้วยนะครับ แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงสัญญาก็ทำไว้ก่อนที่มาสัญญาให้สัมปทานนี่นะก็เดี๋ยวให้ทางผู้ว่าการสำนักตลาดไปดูที่ว่าจะเจรจายังไงได้ที่จะผ่อนเบาภาระประชาชน ซึ่งนี้ก็เป็นนโยบายทั้งทุกตลาดของกทมแล้วตอนนี้ประชาชนลำบากเรื่องค่าครองชีพนะก็ให้ไปดูว่าจะลดไอ้เรื่องค่าใช้จ่ายอะไรได้แต่ว่าไอ้ตรงนี้ปัญหาก็มันเป็นสัญญาที่ไปทำกับเอกชนไว้ มันก็มีเงื่อนไขทางกฎหมายที่ที่บังคับใช้อยู่ แต่ว่าก็จะรับไปดูครับแต่ว่าไอ้จะปรับลดได้อย่างไรคงต้องไปดูกับการเจรจาว่าเอกชนเขายอมปรับเงื่อนไขอย่างไรหรือไม่ครับแต่ก็ก็รับของพี่น้องไปดูครับของอาจารย์ไปดูครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ